งานด้านการศึกษา เป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิ่มจิตงามพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ขอนำเรียนการปฏิบัติงานในรอบที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้
โรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย เป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และกฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์การแบ่งส่วนราชการภายในสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนดี มีมาตรฐาน โรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษา ตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และฉบับปรับปรุง รวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย สู่ความเป็นมาตรฐาน โดยนางสาวอิ่มจิตงามพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาสู่ สมาร์ทสคูล ผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ตามแผนการนิเทศ มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมการบริหารเชิงรุก มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานการบริหาร ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่าย พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบเพื่อให้มีความรู้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรม เด็กดี ทเวล เอช โมเดล เพื่อให้การบริหารสถานศึกษามีประสิทธิภาพภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาในระดับมากขึ้นไป ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้นร้อยละแปดสิบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาพันละเมือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จะมาร้องเพลงเกี่ยวกับอักษรย่อค่ะ รอรอของเราน่าอยู่ ออใจดีทุกคน โควิดก็ช่างแสนเกิน โควิดก็ช่างแสนเกิน ทำเอาทุกคนไม่ได้ไปรอรอ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปรอรอ ขอบคุณค่ะ
ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจในการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารวิชาการ นักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของผู้มีสิทธิสอบ ส่งผลให้เอาท์คัมนักเรียนมีที่เรียนต่อ นักเรียนกลุ่มที่เหลือสามารถเข้าเรียนตามโรงเรียนที่ตนเองเลือก และผู้ปกครองมีความพึงพอใจ กลุ่มบริหารงบประมาณ ดำเนินงานตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กลุ่มบริหารงานบุคคล ครูมีทักษะเทคนิคในการจัดการเรียนรู้ กลุ่มบริหารทั่วไป มีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ
I know I would be nothing without.